โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆครับทุกคนนี่ครับ วันนี้มาเที่ยวงานวิจิตรเจ้าพระยา นี่ฝรั่ง hello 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 นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับ วิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่ เริ่มแล้วครับ วิจิตรเจ้าพระยาครับพี่น้องป๊าดวันนี้นี่ครับ คนเต็มครับ มารอชมการโชว์โดรนเนาะเดี๋ยววันนี้บ่าวนัทจะขอพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเด้อวิจิตรเจ้าพระยาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับนี่ คนเต็มครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นรูปธงชาติไทยครับ นี่ โอ้โห ทุกคนงามงามครับนี่ครับ เป็นแถบสีธงชาติไทยนี่ครับ โอ้เปิดไฟแล้วสวยงามครับ นี่เป็นโทนสีแดงๆเนาะนี่ครับ ทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับ มารอดูการโชว์โดรนนะครับป๊าดวันนี้เต็มบนสะพานนี่ครับ นี่ นี่คือสะพานพุทธนะครับ นี่คือสะพานพุทธ โอ้โห นี่ด้านซ้ายมือ
สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์
ด้านซ้ายมือนะครับ
สะพานพระพุทธยอดฟ้า
โอ้โหนี่พี่น้อง
ขอเชิญทุกท่านรับชมการแส่ดง
นี
Thread of Glory สายใยแห่งความรุ่งเรือง ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศไทย ในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบสุข และความร่วมใจของผู้คน ผ่านศิลปะ แสง สี และเสียง ที่ประสานเทคโนโลยีลงบนโครงสร้างสะพาน ด้วยม่านสกรีนตาข่าย ที่สะท้อนให้เห็นภาพวัฒนธรรม ความรุ่งเรือง และเรื่องราวความสามัคคีของสังคมไทย ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้กลายเป็นเส้นทางเชื่อมอดีตปัจจุบันและอนาคต
โอ้โห คนเยอะจริงๆ คนเยอะจริงๆ
Threads of Glory is narrate the story of Thailand as a land of peace and unity among its people. This is achieved through the integration of art,
วันนี้สะพานแทบแตกวันนี้
light, color, and sound technology
วันนี้สะพานแทบแตก
onto the bridge structure
แต่ไม่รู้ว่าโดรนจะโชว์ มุมไหนเนาะ
with the mesh screen To reflect the culture, hospitality,
ตอนนี้ก็ต้องมาเสี่ยงเอา เสี่ยง มุมเอา
and story of unity and kind society
ว่า เราจะมาถูกมุมไหมนี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะ
from the past to the present.
จริงๆนะครับเป็นฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห
Making this bridge a path connecting the past,
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนี่ครับ
present, and future.
นี่ วันนี้มาแบบเต็มคาราเบลวันนี้นี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งมาจับจองพื้นที่ ด้านพูนก็คือสะพาน พระปกเกล้าครับโอ้โห ด้านเทิงคนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโชว์มุมไหนนะครับวันนี้เราก็มาเสี่ยงดวงเอา นี่ครับด้านนี้ก็มีคุณพี่ตำรวจก็มารักษาความปลอดภัยมาตรวจตรานะครับ นี่ตำรวจครับนี่ครับ นี่ ขึ้นมาตรงนี้เนาะตรวจตรานะครับ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ มาเที่ยวเมืองไทยปลอดภัยครับมีโปลิสมาตรวจตราครับ แต่ตอนนี้โบนัสไม่มั่นใจว่า เอ่อโดรนจะโชว์มุมไหนเนาะโดรน ตรงข้ามก็จะเป็นวัด ประยุวงศาวาสนะครับนี่พี่น้องงามงามครับตรงข้ามก็เป็นวัดอรุณนี่ครับโอ้โห เริ่มขึ้นแล้วครับวิจิตรเจ้าพระยานะครับปีสองห้าหกแปด สองพันยี่สิบห้าครับ โอ้โหวันนี้คนเยอะจริงๆนี่ครับ สาวฝรั่งครับ มาอย่างแบบชิลๆนะครับ นี่ คิดว่าด้านขวามือนี้แน่นอนโดรนต้องมาแปลอักษรด้านนี้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องนี่ครับ คิดว่าโดรนต้องมาแปลด้านนี้อย่างแน่นอนก็คงจะไม่ใช่ <laughs> ด้านนี้ แต่ก็ไม่มั่นใจ <laughs> ก็ต้องมาเสี่ยงดวงเนาะเสี่ยงดวงเอานะครับ แต่บางคนก็จะไปนั่งอยู่ด้านเทิงของสะพานพระปกเกล้าเอเราจะ ไปด้านไหนดีด้านไหนดีแต่ฝรั่งต่างชาติอยู่บนสะพาน แบบเต็มคาราเบล นี่สาวฝรั่งเนาะใจจริงของบรรนัทก็คิดว่าน่าจะ โดรนต้องบินด้านนี้แน่นอนเนาะนี่ครับ โดรนต้องบินด้านนี้พี่น้องนี่ครับ นี่เป็นแถบสีธงชาติไทยครับ โอ้โห จัดเต็มเข้าสู่โหมดการท่องเที่ยวอย่างเต็มโตครับ วิจิตรเจ้าพระยานะครับ ด้านนี้ถ้าเราตรงไปเนาะพี่น้องตรงไปก็จะเป็นทาง ฝั่งธนบุรีด้านหลังก็เป็นพระนครครับเอ้า ทำไมมีคนลงไปด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้คนยืนเต็มครับนี่ครับ ด้านนี้คนก็ยืนเต็ม นี่เรือสำราญเจ้าพระยาปิ้นเซ็ต เริ่มมามาบครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับเรือมามาบเอตอนนี้บอดัสสับสนด้านนี้ก็มีคนครับ นี่ครับ แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะอยู่บนสะพานนะครับ หรือว่า หรือว่า เราจะลงไป ด้านล่างแล้วแผนกล้องขึ้นมาด้านขวามือโอเคปะ ลงไปดูก่อนเนาะ เดี๋ยว ใกล้บินแล้วเราค่อยหามุมครับนี่พี่น้อง เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเด้อวันที่เก้า ก็คือวันนี้เนาะถึงวันที่เศร้าสามธันวาคมครับป้าเริ่มแล้วเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ววิจิตรเจ้าพระยา ปะเราลงไปชมเราลงไปชมตอนนี้มีเสียงตุ้ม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 นี่ มาแล้วมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอาเพลงมาประกอบแล้วครับทุกคนเพราะว่ามีเสียงซาวมีเสียงซาวนี่ครับพี่น้อง งามงามครับนี่ครับ โอ้โหปีนี้จัดเต็ม นี่วิจิตรเจ้าพระยาสองพันยี่สิบห้าครับ อ๋อ นึกว่า นึกว่าบอกผิดครับนี่พี่น้องนี่ครับ เริ่มขึ้นแล้วครับวิจิตรเจ้าพระยาสองห้าหก สองห้าหกแปด มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น ข้าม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  นี่โอ้โห ธงชาติไทยธงชาติไทยธงชาติไทยโอ้โหพี่น้องเอ้ยครับงามงามครับนี่ เดี๋ยวเราไปหามุมก่อนไปหามุมก่อน <laughs> ถ่ายคลิปแบบสดๆมาไม่รู้มุม <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟแล้วตรงนี้จะเข้าได้หรือเปล่า ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่า ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าไม่กั้นเราก็เข้าไป ไม่กั้นเราก็เข้าไป นี่มาแล้วครับเป็นเรือสำราญ เรือสำราญครับทุกคนนะครับ นี่ลอดใต้สะพานพุทธนะครับ โอ้โหเรือลำนี้ งดงามจริงๆ วินาทีที่เรือ แล่นผ่านใต้สะพานพุทธครับโอ้โห เป็นเรือสำราญนะครับทุกคนนะครับเรือเจ้าพระยาพินเซต เจ้าพระยาพินเซต โอ้โหสวยจริงๆวิจิตรเจ้าพระยา นะครับ ด้านพูนก็เป็นปลากัดเนาะ เป็นปลากัด โอ้โหทุกคนครับ เรือสำราญนะครับนี่เป็นเรือสำราญครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับด้านวัดอรุณก็มีไฟครับนี่ครับ ปีนี้จัดเต็ม วิจิตรเจ้าพระยานี่ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ โอ้โห วันนี้ถือว่าโชคดีสุดๆวันนี้ถือว่าโชคดีมากครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ก็มาทันอยู่เนาะมาทันตอนที่โชว์ ธงชาติไทยนะครับ นี่ครับสาวฝรั่งครับสาวฝรั่งก็มาเที่ยวครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะครับก็เริ่มวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบสามครับถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนาะก็ขอเชิญทุกคนมา เบิ่งไฟมาชมแสงสีครับนี่ครับ แต่ปีนี้ก็ไม่มีการโชว์พลุปีนี้ก็โชว์แต่ไฟนี่ครับ โอ้โห สุดอลังการนี่เป็นปลากัดเป็นปลากัดไทยนี่ครับ ปลากัด ถ้า <laughs> ภาษาอังกฤษจะว่าอะไรเนาะปลากัด fish <laughs> fish อะไรเอ่ย <laughs> นี่ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วเป็นเรือสำราญครับทุกคนครับโอ้โห แล่นมาแบบเอื่อยๆครับใต้สะพานพุทธครับสวยสวย รอบหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงในการล่องเรือนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนครับขอเชิญ ให้มาล่องเรือสำราญชมความงามเนาะมาเบิ่ง วิจิตรเจ้าพระยานะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนชาวต่างชาติ ได้มารับชมด้วยนะครับรวมทั้งก็ขอเชิญให้มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ขอเชิญเพื่อนชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย Welcome to Thailand Welcome to Thailand นะครับ โอ้โหด้านนี้ก็เป็นวัดประยุวงศาวาสนี่ครับ วัดประยุวงศาวาสตอนนี้ โอ้โหนี่พี่น้องงามงามครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ แล่นมาแบบเอื่อยๆก็ไม่เร็วเนาะ แล่นทวนน้ำครับนี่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  เป็นเรือสำราญ อันนี้ก็น่าจะ ลำนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าพระยาพินเซตนี่ครับ เจ้าพระยาพินเซต โอ้โห แค่มาชมวิวตรงนี้ก็ถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดี ถือว่าคุ้มค่าครับ นี่ครับ นักท่องด้านซ้ายมือ ด้านขวามือนี่ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งนักท่องเที่ยวเริ่มมาครับ แต่ อยู่บนสะพานเต็มครับฝรั่งทั้งนั้นอยู่บนสะพานนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามงามครับนี่ครับ เจ้าพระยาพินเซตนี่ครับ เป็นเรือสองชั้นเนาะเป็นเรือสองชั้นครับ เจ้าพระยาพินเซต โอ้โห แต่วันนี้ก็จะมีการโชว์โดรนแปลอักษรวันนี้ วันนี้จะมีการโชว์โดรนแปลอักษรนะครับ ในตอนสองทุ่มสี่สิบห้าครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ วิจิตรเจ้าพระยา สองห้าหกแปด สองพันยี่สิบห้า นะครับ บ๊ายบาย